สวัสดีครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ ก็จะให้มาชมนะครับ วันนี้ที่ได้มาก็วันนี้ก็จะมีสามชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนี่ก็พระชัยอยุธยา เนื้อสำริดนะครับ นี่ครับ บางคนจะเข้าใจผิดนึกว่าพระงั่งนะครับ พระงั่งก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆวันหลังจะเอาพระงั่งมาไล่ให้ดูนะครับ นี่ครับ ดินแบบนี้คือดินแท้แน่นอนครับ ผิวพระชัยจะบาง บางเหมือน เหมือนเปลือกไข่นะครับ แค่แหว่ง เนี่ยครับ บางเหมือนเปลือกไข่เลยครับ ช่างสมัยก่อนเขา ไม่รู้ทำได้ยังไงครับ นี่ครับ คนสมัยก่อน เขาเอาไว้ตามโบสถ์นะครับ แล้วก็มาคล้องกัน หลังจากแตกกุออกมา องค์นี้องค์ที่สองนี่ก็ไม่รู้ว่าพระอะไรครับ เป็นเหมือนเนื้อดินคุกลักไงครับ พิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะ แต่ยังไม่ทราบที่นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้ นี่ครับ แต่ซ่อมครับ ผิวผ้านี่คนละเนื้อ ดูแล้วน่าจะซ่อมมา เจ้าของซ่อมมา นี่ครับ ผิวผ้า เนื้ออย่างนี้เป็นร้อยปีนะครับ พระเป็นร้อยปี ด้านหน้านี่ซ่อมแน่ครับ ข้างๆ ข้างๆนี่ก็โปะมา เนี่ยครับ ข้างหลังนี่ก็โปะเยอะครับ ซ่อมเยอะพระองค์นี้ แต่ชอบความเก่าครับ เนื้อตรงอกตรงเข่านี่เนื้อเดิมครับ เนื้อเหมือนปิดตาวังหน้าเลยครับ องค์นี้ก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วครับ วันนี้กระชายครับ ได้มาเต็มแผง เสียดายแหว่งนิดเดียวครับ ผิวขี้ยุงเดิมๆครับ วางอยู่บนหิ้งครับ ด้านหน้านี่โดนฝุ่นโดนขี้ยุงหน่อย นี่ครับ ดินเป็นชั้นๆเนี่ยครับ ดินยุทธยาครับ ดินยุทธยาเป็นแบบนี้ นี่ครับ ข้างหลัง ข้างหลังนี่ยังสวยเลยครับ เพราะวางไว้ไม่โดน ไม่โดนฝุ่น นี่ครับ คราบแดงๆนี่ บางคนก็เรียกคราบน้ำหมากนะครับ เนี่ยครับ ทำให้ผิวดูง่าย นี่ครับ อย่างนี้แท้เลยครับ กระชาย เต็มแผงอย่างนี้ เล่นกันแพงแล้วนะครับ ยิ่งพิมพ์ใหญ่ หรือสมาธิอะไรอย่างนี้เล่นกันแพงแล้วครับ เนื้อดินอยุธยา สมัยก่อนขายไม่ถูกครับโดนหลอกว่า พักเมืองกุแตกกรุงแตกนะครับเขาไม่เล่นกัน ก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ทุกคนที่ติดตามที่ให้กำลังใจ กดไลค์บางทีอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ